กราบเรียน ท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กระผมวิรัตน์ รักพันธ์หมายเลข133ตัวแทนจากกลุ่ม20จากจังหวัดพัทลุง ท่านประธานที่เคารพครับ กระผมก็คนหนึ่งครับ ที่เป็น ผู้ให้ความสนใจและก็ติดตาม ข่าวสารเกี่ยวกับนโยบายของ รัฐบาลชุดนี้ และก็นโยบายเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นนโยบายที่มีความสำคัญ ผมติดตามมาตลอด และก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสดี ที่ได้มา สะท้อนมุมมองของคนที่อยู่ในต่างจังหวัด และผมเองก็เป็นบุคคลหนึ่งที่สัมผัสกับ พี่น้องประชาชนในกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งอยู่ในชุมชน อยู่ ในชนบทมาโดยตลอด ในวันนี้ผมมีประเด็นในเชิงนโยบายโดยสรุปอยู่ 3-4 ประเด็นครับ ที่อยากจะกราบเรียนท่านประธาน ประเด็นแรกครับ ผมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งครับกับโครงการนี้ เนื่องจากเหตุผลว่าผมถือว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ มีความคิดริเริ่มที่ดี มีเป้าหมายของโครงการที่ชัดเจน เป้าหมายที่สำคัญก็คือการกระจัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่พี่น้องประชาชนผู้มีรายได้ต่ำ ซึ่งผมถือว่าเป็น บุคคลที่มี จำนวนมากที่สุดของประเทศไทย ผมเชื่อว่า เมื่อยอดเงินไปถึงมือพี่น้องประชาชนกลุ่มเป้าหมาย เขาน่าจะเกิดการจับจ่ายใช้สอย การซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคมีเศรษฐกิจหมุนเวียนเพิ่มมากขึ้น เหมือนกับหลักการของโครงการอย่างแท้จริง แน่นอนว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นนอกจากตัวพี่น้องประชาชนแล้วเรายังมองไปถึงธุรกิจร้านค้าธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลาง ก็จะมีการกระตุ้นไปด้วยซึ่งร้านค้าในท้องถิ่นเนี่ยก็จะได้รับประโยชน์จากโครงการนี้มากยิ่งขึ้น ฉะนั้นพื้นที่ชนบทเนี่ย ซึ่งจะมีธุรกิจ ประเภทนี้อยู่เนี่ยผมถือว่าจะได้รับประโยชน์มากกว่าพื้นที่ในเมืองครับ ประการที่สองครับ ผมห่วงใยครับ เพราะเนื่อง ผมมองดูแล้วว่า เมื่อพี่น้องประชาชนเนี่ย ได้รับเงินไปแล้ว กลัวว่าจะใช้เงินส่วนนี้ผิดวัตถุประสงค์ ผมกลัวว่าจะใช้ไปจับจ่ายใช้สอยสินค้าฟุ่มเฟือย ไปใช้ในเรื่องของการสันทนาการไปใช้ในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับซึ่ง อาจจะไม่เกิดประโยชน์กับครอบครัว กับชุมชนอย่างแท้จริง นะครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมเป็นห่วงก็คือเรื่องของการบริหารการจัดการซึ่งตอนนี้ทราบว่ามีการ ลงทะเบียน จัดทำข้อมูลอยู่ซึ่งอาจจะเกิดปัญหาเรื่องของการสวมสิทธิ์หรือการปลอมแปลงข้อมูลขึ้นได้แต่เมื่อกี้ท่านรัฐมนตรีได้ชี้แจงมาก็สบายใจไว้ชั้นหนึ่งครับแต่ยังไงผมก็ขอฝากไปด้วยครับ ประการที่3ครับ ผมพบว่า ประชาชนในชนบท บางส่วนเนี่ยครับ ยังไม่มีความรู้ความเข้าใจถึงกระบวนการของโครงการ เท่าที่ควร เพราะฉะนั้น ผมฝากเลยว่าส่วนนี้ทาง ผู้เกี่ยวข้อง ทุกฝ่ายครับก็ควรจะสื่อสาร สร้างองค์ความรู้ความเข้าใจให้กับกลุ่มประชาชนเป้าหมายเนี่ยให้มากขึ้นกว่าเดิมครับ ประการสุดท้ายผมก็อยากเห็นโครงการนี้ ว่าจะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้เฉพาะในปี 67 หรือ 68 ผมอยากให้มีการติดตามและก็ประเมินผลอย่างเป็นทางการ เริ่มตั้งแต่การประเมินผลในช่วงของ การดำเนินโครงการ ในช่วงของการสิ้นสุดโครงการหรือหลังจากจบโครงการไปแล้วต้องมีการประเมินผล ในเชิงของผลกระทบในทุกมิติ ทั้งในเรื่องมิติทางด้านสังคมในเรื่องมิติทางด้านเศรษฐกิจหรือมิติของพฤติกรรมของ พี่น้องประชาชนกลุ่มเป้าหมายหรือนอกเหนือจากกลุ่มเป้าหมายนะครับเพื่อ ตรวจสอบถึงความยั่งยืนของโครงการ หาตัวชี้วัดที่ชัดเจนเพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาปรับปรุงต่อไป และการประเมินผลนั้นผมคิดว่าน่าจะเป็น ใช้สถาบันที่เป็นกลางเช่นสถาบันทางการศึกษานะครับผมก็ขอฝาก 3-4 ประเด็นนะครับฝากความห่วงใยไปถึงท่านประธานแล้วก็ฝากไปถึงรัฐบาลนะครับได้โปรดพิจารณาครับขอขอบคุณครับ
ขอบคุณ